สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ของคุณเอสนะคะ ส่งมาจากปทุมธานีนะคะ ข้างในแพ็คมาแน่นหนานะคะ ข้างในไม่มีอะไรขยับเลย แล้วก็ กล่องมันบุบด้วยนะคะเนี่ย
มาพิมพ์ที่อยู่ให้พี่เจมส์หน่อย
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันบุบ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ โอ้ ข้างในมีที่อยู่นะคะ มีที่อยู่แล้วก็รหัสผ่านหน้าจอ นี่นะคะ ไม่มีอะไรเลย อืมนะคะ อันนี้เป็นรุ่นเรดมี่ เปิดติดอยู่นะ ขึ้นโลโก้ ติดหน้าโลโก้ แล้วก็ข้างในไม่มีอะไรมาแล้วนะคะ ในกล่อง มีแค่ที่อยู่แล้วก็รหัสผ่านหน้าจอนะคะ แต่ว่าไม่ได้เขียนรายละเอียดมาว่าอะไรเสียบ้าง หรือว่าอาการเป็นยังไง เดี๋ยวแกะดูข้างในนะคะว่ามีซิมมาไหม ข้างในไม่มีซิมมานะคะ ไม่มีซิมมานะคะ ข้างล่างไม่มีซิมมา ก็มีแค่นี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณมากค่ะ